สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปล้างบ่อปลากันครับ บ่อปลานี้ก็เป็นบ่อปลาที่เราทำมาประมาณปีกว่าๆ แล้วนะครับ อยู่ที่ Villa สันป่าข่อยครับ ก็อันนี้เป็นการล้างใหญ่นะครับ ถ้าเป็นล้างเล็กลูกค้าล้างเองนะครับ ทุกๆ เดือน อันนี้ก็เป็นการล้างใหญ่ ลูกค้าให้เรามาล้างนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างล็อบบี้นะครับกับที่พักนะครับ ก็จะเห็นน้องปลาอยู่ในระหว่างกึ่งกลางนี้นะครับ ถือว่าน้ำใสเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเราไม่ควรละเลยครับ เราควรจะล้างบ่อกรองสม่ำเสมอนะครับ ตามรอบนะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องปิดระบบก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็นำวัสดุกรองทั้งหมดออกมาครับ นำออกมาแล้วล้างให้สะอาดนะครับ ทุกช่องเลยนะครับ แล้วก็สูบน้ำทิ้งออกไป แล้วก็จากนั้นก็ขัดขัดล้างล้างถูถูเขย่าเขย่านะครับ อันนี้เป็นหินฟองน้ำนะครับ แล้วก็พวกช่องนี้จะเป็นเปลือกหอยครับ บ่อนี้ก็จะเป็นอวนแล้วก็มาทาร่านะครับ ในส่วนกระจกก็ช่วงนี้ลูกค้าคงไม่ได้ขัดครับ รู้สึกจะเป็นตะไคร่เยอะนะครับ ก็ต้องขัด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 นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าน้ำในบ่อเลี้ยงจะขุ่น ก็ให้มันขุ่นไปเลยครับ ขัดให้สะอาดไปเลย เดี๋ยวระบบกรองก็จะทำให้น้ำกลับมาใสเองครับ บ่อกระจกบ่อนี้ก็จะทำอยู่สองฝั่งนะครับ สามารถมองได้ทั้งด้านหน้าและด้านข้างที่เป็นส่วนที่เป็นห้องอาหารนะครับ นี่ครับ บ่อกรองเราก็ต้องขัดทำความสะอาดให้ดีนะครับ นี่ครับ ขัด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 จนออกเลยทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของกระจก เวลาถ้าเราทำความสะอาดบ่อยๆ มันจะไม่ค่อยแข็งครับ แต่ถ้านานๆ ไปมันจะแข็ง เราสามารถใช้แปรงได้เลยนะครับ เพราะว่ากระจกเป็นกระจกเทมเปอร์แบบหนาครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาดหมดจดเลย เดี๋ยวก็เป็นถึงขั้นตอนการเติมน้ำแล้วครับ ตอนนี้ก็เสียบท่อชัก ปล่อยท่อสะดือเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวน้ำก็จะถูกดันเข้ามาห้องกรอง พอน้ำเต็ม พรุ่งนี้ทางเจ้าของก็จะเป็นคนรันระบบเองครับ ยังไงเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกครับ เราก็ทำความสะอาดให้ด้วยครับ สำหรับท่านใดที่อยู่เชียงใหม่ อยากทำบ่อกรอง หรืออยากทำทั้งบ่อนะครับ หรือแก้ไขในส่วนใดสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ